แต่อันนี้ได้อยู่ มันเป็น
ที
เป็นเป็นว่า
ก็ ก็ไอทีก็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 ไอที
เป็นว่าผมมีสัญลักษณ์บอกว่าอะไร กระเบียนกับน้องกับใจตาจะดู เป็นนะเซนเซนยูไน ทำไมฉันต้องไปขึ้นสิ
สวัสดีจ้า Hello Hello Thailand Hello to universe เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันออกไปจ้ะวันนี้เรามีปาฏิหาริย์แห่งรัก จะให้รับชมไปพร้อมๆกันโดยที่ไม่ผ่านการตัดต่อใดๆทั้งนั้น ปาฏิหาริย์แห่งรักในวันนี้ ไม่ใช่ที่อมรินทร์ทีวีจ้ะแต่ว่าที่อีเต้ยอีจันจ้ะ อุ๊ย อมรินทร์ทีวีก็มีนี่
วันนี้
วันนี้
วันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์อมรินทร์ทีวีก็มีนะจ๊ะ แต่ว่าตตอนนี้
เดินเรา
ที่อีเต้ยอีจันก่อนนะตอนนี้
ลงทะเบียน
สวัสดีครับตอนนี้สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ
ถูกวันของก่อนนะครับ
ถ้าสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนพิมพ์รักอีเต้ยเข้ามาค่ะ พิมพ์ยาวซะด้วย ทอสิบสองเท่ากับหนึ่งแปลว่าอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะพี่แอนจระเข้
ไม่ทำงานอีกแล้วว่านะ
เออแอบเจ้านายดูไลฟ์สดอีกแล้วพี่แอนอะ
นี่ครับ
สบายดีจ้าจากเมืองลาวจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะครับสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนหรือเปล่าสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนหรือเปล่าณตอนนี้ณตอนนี้เรากำลัง on the way to ปักธงชัย District นะครับอำเภอปักธงชัยนะครับมาแล้วมาแล้วสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจน ตอนนี้เวลาในการเดินทางไปถึงที่ปักธงชัย อีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับสองชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้มะพรขับรถกับครอบครัวไปรอเราอยู่น่าจะใกล้ถึงที่อำเภอปักธงชัยแล้วล่ะนะครับเพื่อที่จะไปพบเจอกับพี่สาว จบไลฟ์สดช่องสามสิบสี่ต่อเลยค่ะอาจจะคาบเกี่ยวกันอาจจะคาบเกี่ยวกันครับ เพราะว่าภารกิจวันนี้ยาวนาน ยาวนานเพราะว่าเดินทางไปก็ปาเข้าไปสองชั่วโมงครึ่งละ ได้นะจ๊ะ รักน้องเต้ยน้องเมย์และทีมงานทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ นครศรีธรรมราชสวัสดีครับอ่ะวันนี้ต้องแชร์ออกไปนะไลฟ์สดในวันนี้ที่หน้าเพจอีเต้ยอีจันเท่านั้น only คุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพราก พี่น้องสองพี่น้องได้พบเจอกันแบบไม่หมกเม็ดใดๆทั้งสิ้น ไลฟ์สดกับสถานการณ์สดๆไปด้วยกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเตือนไว้ก่อน First of all I have to warning you เลยนะว่า ห้ามวีน ว่าช้าจังเลย ช้าอยู่นั่นเมื่อไหร่พี่น้องจะได้เจอกัน no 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 เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่คลิปที่เราตัดต่อมาให้แล้วนะครับแต่ว่าเป็นคลิปไลฟ์สดนะแจ้งเตือนทุกคนก่อน I have to warning you ก่อนเลย
ไม่ช้าไม่ช้าเรื่องการพบเจอแต่ว่าเราต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึงนะต้องอดใจร่อ
ตื่นเต้น ไม่ช้า ใช ต้องอดใจรอนิดนึงนะจ๊ะ สิบสามศูนย์ศูนย์ จริงๆก็เริ่มไลฟ์แล้วเนี่ยตอนนี้นะครับตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ สิบสามศูนย์ศูนย์ ก็คือรายการที่ช่องอมรินทร์นะจ๊ะเป็นวันนี้เป็นเคสหนุ่มแทนนะจ๊ะหนุ่มแทนตามหาคุณพ่อนะครับ โอเคขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะเต้ยอาจจะตาลายนิดหน่อยเต้ย เต้ยไอเพ่งอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะเดี๋ยวจะอันนี้ตาลาย สวีเดนสวัสดีครับโอ้แฟนๆจากสวีเดนเยอะนะเนี่ย สวัสดีครับพี่ชัยชัยนิวัฒน์นะครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่จ้ากำลังเดินทางอยู่ โอ้ วันนี้เราเดินทางมากับนะฮะคุณเมรีคน คนไม่ดีคนเดิมนะจ๊ะ
ไม่น่า
แล้วก็ช่างภาพของเรานะน้องริวกิ้วนะคะ
นั่นเราไม่
น้องริวกิ้ว
หัวหน้าช่างภาพหัวหน้าช่างภาพ
หัวหน้าอ๋อหัวหน้าช่างภาพใช่ไหม หัวหน้าช่างภาพสั่งตรงมาจากกลางทะเลน้ำลึกนะคะ ชื่อย่อ
ใส่ใส่
ทำไมถึงชื่อริวกิวเหรอ ชื่อริวเฉยๆจริงๆอ๋อชื่อริวเฉยๆริวกิวนี่คือได้ฉายามาที่ออฟฟิศตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าเป็น
ชื่อริวครับ
อืม
คนชอบ ชอบกินไข่ปลาริวกิวหรือเปล่า
ไม่รู้แล้วแต่เขาจะเรียกครับในออฟฟิศ
อ๋อ แล้วแต่เขาจะเรียกครับ
วิกิวว่า
อันนี้น้องพลอยนะจ๊ะนี่น้องพลอยนะจ๊ะ ขับรถ เออโทรหามะพรกันดิ
เออ บอกแกหาอะไรกินด้วยเด้อเช้า
เรานี่แหละหาอะไรกินก่อน
เออแกไม่มี
วันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์นะจ๊ะ ดูสองเครื่องเลยเลิศมีโทรศัพท์กี่เครื่องงัดออกมาดูให้หมดจ้ะเพราะวันนี้หนึ่งในทีวีสองในไลฟ์สดนะจ๊ะ คนลาวสวัสดีครับสบายดีสบายดีพี่น้องพี่น้องทั้งสปปลาวเด ล่าสุดก็คือตอนนี้ได้ข่าวว่าพี่เล็กไม่รับสาย
ใช่โทรไปหกสายแล้ว
นี่แหละโดนเซอร์ไพรส์กลับแล้วเรา ทุกคนค่ะ พี่เล็กไม่รับสายค่ะตอนนี้ คนที่เรากำลังจะไปหาเนี่ย นี่ในนี้ใครยังไม่รู้สี่รู้แปดบ้างคะว่าเคสนี้คือเคสอะไรเคสมาพรเป็นยังไง
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับมาพร
สวัสดีค่ะ
มาพรถึงไหนแล้วตอนนี้
เอ่อตอนนี้ถึง ใกล้ เขาใหญ่แล้วค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะ
โอ้ถึงเขาใหญ่แล้ว อุ้ยออกตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งทำไมถึงช้าจังเลยเนาะค่อยๆขับกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่มาแวะตามทาง
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ดีแล้วดีแล้วเพราะเต้ยก็น่าจะอีกสองชั่วโมงครึ่งนะครับมะ
ใช่ อ๋ออ๋อได้ได้จ้า
ครับผมจ้าโอเคสิบสามสิบสามนาฬิกาเนาะเดี๋ยวเรานัดเจอกันที่อำเภอปักธงชัยนะจ๊ะ
จ้า จ้าจ้า
โอเคครับตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ
จ้า
มีข่าวจะบอกนิดนึง
ป้า
เรื่องเซอร์ไพรส์ก็คือ ตอนนี้
อือฮะ
พี่เล็กไม่รับสายเต้ยเลยโทรไปประมาณแปดสิบกว่าสายแล้วเนี่ย
เหรอ
อืมนั่นน่ะสิ
ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวรอแกโทรกลับนะแกอาจจะติดธุระอยู่นะครับมา
จ้าจ้า
โอเคครับผม
อ่า
ครับสวัสดีครับ ยังไม่ถามความรู้สึกเพราะว่าเดี๋ยวไปไปถามความรู้สึกตอนหน้างานนะจ๊ะเดี๋ยวตอนเจอหน้าค่าตากันจะได้เห็นทั้งสีหน้าและก็คำพูดมาด้วยนะครับเคสมะพรเป็นเคสที่ส่งเรื่องเข้ามาหาอีเต้ยอีจันครับให้ช่วยตามหาคุณแม่ที่พลัดพรากให้หน่อยคือสมัยแต่ก่อนนะเนาะคุณแม่ก็เหมือนอ่ามาเป็นคนคนใช้ให้กับนายตำรวจอยู่ที่กรุงเทพอ่อนนุชสี่สิบหก
เนาะ
อะไรอ่ะ ใครเปิด เอ่อส่งมาให้อีเต้ยอีจันบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนใช้ให้ให้บ้านนายตำรวจเออให้กับบ้านนายตำรวจแล้วก็เอ่อพ่อเขาเนี่ยเป็นช่างตัดผม แล้วก็เหมือนนายตำรวจคนเนี้ยมาตัดผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็ติดตามนายตำรวจคนนั้นมาด้วยก็ได้เจอกันก็เกิดเป็นพบรักกันก็อะไรอย่างนี้กันอะไรเงี้ยก็ เอ่อมีมะพรขึ้นมานะครับมีมะพรแล้วหลังจากนั้นก็เอ่อไม่รู้ว่าปัญหาของผู้ใหญ่คืออะไรอะเนาะพ่อกับแม่ก็แยกทางกันและจากหลังจากนั้นมะพรก็ไม่ได้เจอแม่อีกเลยครั้งแรกที่ติดต่อกับแม่ได้ก็คือเอ๊ะรู้สึกจะเป็นการโทรไหม
อ่าแม่เขียนจดหมายมาก่อน
การโทร
แล้วแล้วก็เขียนเบอร์ไว้ปะ ให้เบอร์ไว้ในจดหมายนะ
เอ่อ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 คือคือประมาณว่า เหมือนเขาได้ยินมะพรเนี่ยไปได้ยินพ่อกับย่าคุยกันว่าเออแม่ส่งจดหมายมาแต่ว่าไม่ต้องบอกให้ให้มะพรรู้หรอกมั้งเพราะว่ามันเป็นเออเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยเหตุผลของผู้ใหญ่ก็อาจจะยังไม่อยากบอกให้รู้มากนักอะไรเงี้ยเนาะพอมะพรรู้ว่าโอ้จริงๆแล้วฉันไม่มีแม่แม่ก็ส่งจดหมายมาหาฉันฉันก็เลยมี passion แล้วก็มีความอยากรู้มากๆเลยว่าแม่ฉันเขียนจดหมายส่งอะไรมาหา ทางมาหาฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีปฏิบัติการงัดห้องพ่อเกิดขึ้น
อ่า จังหวะ
ปฏิบัติการงัดประตูหน้าต่างห้องพ่อตอนที่พ่อกำลังเนี่ยออกไปข้างนอกหรือตัดผมให้กับลูกค้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตัดผม
จังหวะนั้นก็คือลูกสาวใจเด็ดอะนะครับอยากจะรู้ว่า แม่ส่งอะไรมาถึงฉันวะอะไรเงี้ยแงะ หน้าต่างประตูห้องพ่อแล้วปีนเข้าไปที่ห้องพ่อค้นค้นข้าวของที่ห้องพ่อสรุปว่าไปเปิดลิ้นชักเจอจดหมายแม่อยู่ในนั้น จดหมายข้างในเขียนสอบถามสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับมะพร ก็ได้รู้แล้วก็เขียนที่อยู่ที่อยู่หน้าจ่าหน้าซองมาด้วยมะพรก็จดไว้เลยว่าที่อยู่จ่าหน้าซองนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับเป็นที่หน่วยที่ไหนแล้ว ก็เอาต้นฉบับของจดหมายเนาะเอาไว้ที่ในลิ้นชักเหมือนเดิมแล้วก็ออกไป วันนั้นก็น่าจะมีความสุขมากเลยเนาะมะพรบอกว่ามะพรร้องไห้ด้วยนี่
อ่าอ่า
มะพรร้องไห้ตอนเจอจดหมายด้วยนะครับ เหตุการณ์วันนั้นก็ก็ผ่านไปด้วยดีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ใจฟูแล้วว่าแม่ส่งจดหมายมาหาแต่ว่าหลังจากนั้นเหมือนจดจดหมายมันอันตรธานมันหายไปหรือเปล่า
มัน
เออไม่แน่ใจหายไปยังไงนะ แล้วก็ทีนี้ก็เหมือนว่าเออ สอบถามย่าว่าทำไมแม่ไม่กล้ามาหาเอ้ยเขาโทรมาหาไหมแม่ติดต่อมาหาไหมเออเขาเขาจดเบอร์โทรไว้จากจดหมายแล้วก็เขาก็โทรไปหาแม่แล้วก็มีโอกาสได้ติดต่อกันแต่ทีเนี้ยมันติดต่อกันไม่ได้เพราะว่าย่าแม่ของพ่อเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเอ่อพ่อก็เคยสั่งห้าม
ใช่
ว่าไม่ให้แม่มาเหยียบที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้ามาเหยียบปุ๊บอาจจะเกิดปัญหาอะไรกันอันนี้คือสิ่งที่มะพรรับรู้มานะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ติดต่อกัน เอ่อคราวหลังแม่ก็ส่งส่งจดหมายมาอีกนี่ใช่ไหมการส่งจดหมายเนี่ยสองสามรอบอยู่นะครับก็ส่งจดหมายเอ่อจากจากที่ไหนนะจากตะพานหินพิจิตรมานะครับแล้วก็มีส่งมะม่วงกวนกับสับปะรดกวนมาด้วยมะพรบอกว่าสับปะรดกวนกับมะม่วงกวนเนี่ย
ใช่ จริง
ไม่แบ่งใครเลยเก็บไว้ในตู้เย็นกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคิดถึงแม่มากๆเลยเวลาคิดถึงก็ออกมากินกินจนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยกินคนเดียวไม่แบ่งให้คนในบ้าน แล้วก็พอจดหมายหายครั้งสุดท้ายเหมือนจะได้โทรคุยกับแม่ ได้ถามว่าเออหลังจากพ่อเสียชีวิตเนาะแล้วได้ได้โทรศัพท์คุยกันพอพ่อไอพ่อเสียชีวิตไปปุ๊บได้คุยกันปั๊บได้คุยกันก็บอกว่าตอนนี้พ่อเสียแล้วนะถ้าแม่จะมาหามาหาหนูได้เลยมาหาหนูหนูยังรอแม่อยู่ที่อ่อนนุชสี่สิบหกเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก็บอกได้แค่ว่าตอนนี้แม่ไปหาไม่ได้เพราะว่าแม่อยู่ไกลมากแต่ไกลไกลเนี่ยในที่นี้เนี่ยไม่รู้ว่าไกลขนาดไหนหรือที่ไหนของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีโอกาสได้คุยกันอีกเลยนั่นเป็นสายครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับคุณแม่นะครับทีเนี้ย เอ่อมะพรก็พยายามที่จะอยากตามหาแม่มาตลอดไม่รู้ว่าปัญหาของผู้ใหญ่คืออะไรไม่รู้ว่าการที่แม่ไม่มาตามหาเป็นเพราะเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยนะครับแต่เขาก็ไม่เคยที่จะตัดสินแม่เลยด้วยด้วยศาสนาคำสอนของของศาสนาด้วยแหละเขาก็บอกว่าไม่ว่าแม่จะผิดหรือจะถูกเขาก็คือแม่ ยังไงแม่ก็คือแม่อยู่วันยังค่ำเขาศรัทธาเพราะคำว่าแม่เขารักแม่เพราะคำว่าแม่อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เอ่อไม่ได้ยึดติดว่าเหตุการณ์ในอดีตมันจะเป็นยังไงเนาะ เขาก็พยายามตามหาแม่มาตลอดด้วยความสามารถของเขาที่มี นะครับชื่อจากใบเกิดเป็นพ่อเป็นคนไปแจ้งเกิดให้และมีชื่อแม่และที่อยู่ของแม่ระบุอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ที่อยู่ที่สองก็คือจากความทรงจำจากหน้าซองที่แม่เคยเขียนจดหมายมาหาก็บอกว่าอยู่ อะไรนะตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับมีสองที่เพราะฉะนั้นความหวังส่งส่งต่อมาถึงอีเต้ยอีจันปุ๊บพี่เต้ยทีมงานพี่เมย์นะครับก็ลงพื้นที่จาก
สะพาน
ที่อยู่ที่มันสามารถ
ไปได้
เอ่อไปได้และเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเราก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะพิษณุโลกนี่คือที่อยู่จังหวัดที่ระบุในใบเกิดครับพิษณุโลกบ้านเลขที่เจ็ดสิบนะแล้วตำบลในเมืองไหม
ในในเมืองถนนบรมไตรโลกนาถอะไรสักอย่าง
เออเออเออ ถนนบรมไตรโลกนาถ
เออเมือง
ไป ไปเหมือนจะเจอครับคล้ายครับข่าวว่าจะเจอบ้านเลขที่นี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันต่อท้ายอย่างเจ็ดสิบขีดหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยแต่ไม่เจอบ้านเลขที่เจ็ดสิบเลยซะทีเดียว ก็ไปสอบถามจากคนเก่าคนแก่ละแวกนั้นบ้านเลขที่เจ็ดสิบไม่มีนะเอ๊ะคนที่ชื่อเออแม่เขาชื่ออะไรแล้วนะ แม่เย็น
ไม่เย็น
แม่เย็นเออไม่มีนามสกุลด้วยในใบเกิดอ่ะแม่เย็นก็เอ๊ะไม่มีแม่เย็นที่เป็นสาวใช้ในตำรวจก็ไม่มีบ้านเลขที่เจ็ดสิบแล้วก็ขีดหนึ่งสองสามสี่ตรงเนี้ย ก็ก็ ไม่มี คนใช้คน ที่มาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยชื่อเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ก็ไปถามคนเก่าคนแก่หลายหลายที่อยู่หลายคนอยู่พอสมควรนะครับก็ไม่มีใครรู้จักคนชื่อเย็นคนนี้เลยแล้วก็ถามไปถามมาด้วยอายุอะเนาะด้วยอายุมะพรบวกกับอายุแม่ที่ที่ปรากฏในใบเกิดก็อายุประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบแปดสิบ
แปดสิบนะ
เจ็ดสิบแปดสิบนะครับ คนแถวนั้นก็บอกว่าเว้ยแถวอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยชื่อเย็นเนี่ยที่ขายกับข้าวอยู่ในซอยนี้เนี่ยเคยขายอาหารตามสั่งเนี่ยก็ไปตามหาคนชื่อเย็นขายอาหารตามสั่งชาวบ้านก็บอกว่าโอ้ มันไม่มีนะคนชื่อเย็นแต่ว่ามันอาจจะมีอยู่หรือเปล่าก็ลองไปถามคุณยายคนนี้ดูนะชื่ออะไรคุณยายอะไรจำไม่ได้ละฮะ
คุณยายที่ขายบัวมาลัยที่ตลาดอะ
เออคุณยายคุณยายที่ขายบายศรี
เออไป
บายศรีอยู่ที่ตลาดก็ไปถามคุณยายคุณยายว่าอ๋อเหรอเขาบอกว่าคนชื่อเย็นนี่รู้จักฉันเหรอ เออถ้าเขารู้ก็จะเออคุณยายก็แก่แล้วนะมีข้อจำกัดทางด้านความความทรงจำอะไรเงี้ยครับอ่าถ้าเขารู้จักฉันฉันก็คงรู้จักเขาละมั้งอะไรเงี้ยเขาก็บอกอย่างเงี้ย
คุณยายก็แก่มากแล้ว
แต่ว่า คุณยายก็บอกไม่ได้ว่าใครล่ะที่มารู้จักฉันและฉันรู้จักใครล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เชิงปฏิเสธแต่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะเราก็ตามหาจากเบาะแสนี้ไม่ได้เลยทีนี้บทจะไปตามหาที่ตะพานหินจังหวัดพิจิตรเลยไปได้ไหมไปได้แต่ว่ามันกว้างเกินมันไม่มีตระกูลไง
อืม
ไม่มีตระกูลว่านางเย็น
นามสกุล
นามสกุลเอ่อ A สมมตินางเย็นนามสกุล A จะไปตามหาตระกูล A จากอำเภอตะพานหินได้ยังไงอันเนี้ยอันเนี้ยอันพอรู้ตระกูลเลยไปตามหาได้แต่ลูกเพจหลายคนบอกว่าทำไมอีเต้ยอีจันไม่ไปตามหาที่ตะพานหินล่ะมันไปบ่ได้มันต้องมันต้องรู้ตระกูลก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ลูกเพจตั้งใจฟังมากแล้วไม่มีใครเม้นเลยเนี่ย
พี่เต้ยลืมไอ้นี่ไปอันไอ้ตอนแรกเราไปหาพยานบุคคลแล้วก็เพราะว่ามันมีแค่ชื่อไม่มีนามสกุลอ่ะมันก็หายากแล้วทีนี้เราไปที่ไปรษณีย์
อืม อ๋อเออ
แล้วบ้านเลขที่ในที่ไอ้ใบเกิดอ่ะ
เออเออเออ
เออ เราไปถามไปรษณีย์
ไปเออไปไปถามที่ไปรษณีย์สุดท้ายก็ได้รับคำยืนยันว่าบ้านเลขที่เจ็ดสิบ
อืม
ที่เออถนนไตรบรมโลกนาถอันเนี้ยที่พิษณุโลกไม่เคยมีเลยตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันมันก็เลยมันก็เลย คงไม่แปลกจาก คำ เบาะแสจากชาวบ้านนะนะที่เขาบอกว่าไม่มีบ้านเลขที่นี้ไม่มีคนชื่อเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ทีมงานอีเต้ยอีจันเต้ยกับพี่เมย์ก็เลยสงสัยตั้งข้อสันนิษฐานเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อน่าจะใส่ข้อมูลในใบเกิดผิดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นคนแจ้ง
เออ ประมาณนั้น
อืม
แล้วก็พอพอจะไป ตะพานหินจังหวัดพิจิตรมันก็ไม่มีสารตั้งต้นให้เราเลยมันก็กว้างเกินไปอะไรเงี้ยเราจะไปเสาะหาจากมุมไหนของ
วัน
เอ่อตะพานหินล่ะตะพานหินมีกี่ตระกูลล่ะและตระกูลอะไรที่เราควรจะไปเจาะล่ะอะไรเงี้ยมันก็มันก็เสียเวลาเกินไปกับสำหรับ การทุ่มเทที่โอ้โห
มันต้องควานเลย
ควานเออควานไม่รู้จะไปควานจากมุมไหนของตะพานหินอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะโอเค งั้นพับเป็นเคสหินไปก่อนก็แล้วกันเนาะเคสนี้เราตันจริงๆปรากฏว่าทิ้งไปประมาณเดือนไหมเดือนสองเดือนเนาะ
อืม
วันนั้นอยู่อุบลราชธานีค่ะลูกเพจกำลังจะบินกลับกรุงเทพมหานครไปทำภารกิจตามหาความหวัง เอ่อมีสายหนึ่งเบอร์แปลกโทรเข้ามา พี่เมย์ยายพี่เมย์ก็ไม่รู้ว่าดนอะไรดนจิตดนใจให้กดรับสายเขาบอกว่าอะไรดนจิตดนใจเธอนะวันนั้นในการกดรับสาย
ว่าตอนแรกคิดแค่ว่าเบอร์นี้เลขท้ายมันสวยมั้ง <laughs> หรืออะไรไม่จำไม่ได้อ่ะเราเราจะบินแล้วนะเขาเรียกแล้วนะเออ
จะบินแล้วเออ
นั่นแหละก็เลยคว้ามารับ ก็ตกใจเลย
คว้ามารับสายปุ๊บก็กลายเป็นว่าพี่เล็ก เป็นเบาะแสที่มะพรให้ข้อมูลเรามาว่าแม่เนี่ย เคยส่งอ๋อตอนที่เขาส่งรูปมาให้เขาส่งอะไรนะมะม่วงกวนมะ มะสับปะรดกวน
สับปะรดกวน
เออมาให้เขาส่งรูปมาให้ด้วยเป็นรูปของแม่เองแล้วก็รูปของพี่เล็กลูกสาวลูกสาวคนละพ่อกันแต่ว่าแม่เดียวกันอะไรเงี้ยในอดีตนี่เคยทำงานอยู่โรงหนังพระโขนงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่รู้จะไปตามหาไหนละเล็กไหนละตระกูลไหนละอะไรอย่างเงี้ยพอปิดเป็นเคสหินปุ๊บ วันนั้นอุบลอุบลกำลังจะบินกลับนี่คือเนื้อเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับกันเลยนะครับก็เลย เอ่อ พี่เล็กโทรมาหาพี่เมย์พี่เมย์ก็ได้รับสายจังหวะพอดีพอดีนะโอ้โหพี่เล็กเสียงสั่นเลยนะครับบอกว่าโอ้โหหลานส่งมาให้ดูว่าเพจอีเต้ยอีจันกำลังตามหาพี่เล็กอยู่
แล้วเขาเห็นรูปตัวเองแล้วเขาจำได้ด้วยเขาบอกใช่ไหมรูปที่เราลงโพสต์ไปไงรูปรูปขาวดำที่ที่แม่ส่งมาให้
อ๋อ อ่า อ๋อ
มาพรตอนนั้นน่ะเขาก็บอกใช่รูปนั้นแหละคือเขาเอง
อ่า อืม
ก็แบบอู้กรีดกราดกันใหญ่
เออ
<laughs> จะลั่นสนามบิน
กรี๊ดไปเลยฝรั่งงงไปเลยค่ะฝรั่งที่อุบลงงไปเลยค่ะว่าอีพวกนี้ทำอะไรกันอะไรเงี้ยกรี๊ดอะไรกัน
อยากเจอน้องมาก
เออ นะแล้วหลังจากคุยกับพี่เล็กวันนั้นเต้ยก็เลยโทรไป แจ้งข่าวดีกับมะพรนะครับแล้วก็พอแจ้งข่าวดีกับมะพรปุ๊บอาทิตย์นั้นน่าจะเป็นอาทิตย์ก่อนสงกรานต์นะครับเราก็เลยได้รอวันหยุดสงกรานต์ผ่านพ้นเพราะว่าเส้นมิตรภาพรถไม่มิตรภาพเลยจริงๆนะครับก็คือ
ก่อนสงกรานต์
พอบทพี่เล็กกะจะวิ่งมาละแต่ว่ากลัวขากลับรถติดเกินกลัวจะติดแงกอยู่ตรงนี้ไม่เป็นอันทำอะไรทุลงธุระชีวิตก็ไม่ได้ต้องทำกันเลยอะไรเงี้ยถ้าสมมติจะไปหามาไปมาหาสู่กันในช่วงสงกรานต์ก็เลยอ่ะโอเคพักความหวังไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับมาได้เจอกันอยู่แล้วล่ะจะเจอวันนี้หรือเจออีกห้าวันข้างหน้ามันก็ได้เจอกันแต่รออดใจรออีกสักหน่อยเพราะว่าห้าสิบปียังรอด้วยความหวังมาแล้วเนาะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะปิดฉากความพลัดพรากกันข่าวข่าวดีก็คือเราได้เจอแล้วว่าคนที่เราตามหาคือพี่เล็กแล้วก็คุณแม่แต่ว่าข่าวร้ายท่ามกลางข่าวดีก็คือคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วด้วยอุบัติเหตุรถประสานงานะครับ
กับ
พี่เล็กก็ พี่เล็กก็สามารถ move on จากคำตอบได้เลยอาจจะมีความเสียใจและช็อกอยู่บ้างแต่ก็ดีใจที่ได้เจอพี่สาวของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับ นะวันนี้ฤกษ์งามยามดี อ่างวดนี้ก็ หนึ่งเก้านะลูกเพจนะ
อืม อ๋อวันที่สิบเก้า
ใช่ไหม เอาแล้วนาฬิกาหนูไปอยู่ลอนดอนทำไมอ่ะ อ๋อนี่ไง
เขาตื่นเต้นกันทั้งคู่เลยนะจริงๆอ่ะพี่เล็กอ่ะ อยากจะมาตั้งแต่วันที่โทรคุยเลยไอ้ที่เรานัดน้องมาพรเองก็โทรมาบอกว่าพี่ขอไปเดินทางมาเป็นขอเป็นคนเดินทางไปหาพี่สาวได้ไหมเพราะแบบ
ใช่ เออ อ่า
ดีใจที่อย่างน้อยเขาก็เคยตามหาเราพยายามเขาบอกว่าแม่ก็พยายามตามหามาพรเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม เออเออเออใช่ใช่ใช่
เออ เขาก็ดีใจกันทั้งคู่ต่างคนต่างพร้อมจะไปหากันอ่ะ
อืม เดี๋ยวเธอต้องไปคุยกับเขาด้วยนะว่าอะไรดลจิตดลใจให้โทรหา
อืม
ในวันนั้น
เขาก็ด่าฉันอีกเขาบอกโทรหลายรอบแล้วไม่รับ
เรื่องเล่า ด่าว่า เขาเอาเขาด่าเธอเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
โทรไม่รับแบบวันนั้นจังหวะพอดี
อ๋อ
อาจจะโทรมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าไม่รู้เออ
อาจจะอาจจะ โดนวีนใส่ไลฟ์สดไปเลยค่ะ
มันยินช่ำ
นะลูกเพจเป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับปาฏิหาริย์แห่งรักในวันนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อย ลูกเพจทุกคน จงแชร์ออกไปเพื่อเป็นสักขีพยานร่วมกันในวันนี้ เราจะได้เห็นปาฏิหาริย์แห่งรักโอ้ไม่ได้ไลฟ์สดนาทีพบเจอกันมันนานมากๆแล้วนะครับเป็นปีกับสองปีแล้วมั้ง ล่าสุดที่จำได้ที่ได้เห็นกันจะๆก็น่าจะเป็นน่นตั้งแต่เคสที่สองของอีเต้ยอีจันนะเคสพี่นุชตามหาพ่อนเรศหรือเปล่า
อ่าวันที่คุณพ่อออกจากเรือนจำ
ใช่ไหมนี่คือปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ
มีพี่ฟ้าอีกไง
อ๋อพี่ฟ้าพี่ฟ้าเออเออเออ ดีใจด้วยนะครับพี่อ่อนอนงสวัสดีค่ะนี่คืออะไรจะแวะกินข้าวแล้วเหรอ โอเคโอเค
ขออนุญาตสักแป๊บ
เดี๋ยวทีมงานจะไปแวะวันนี้ข้าวแกงกำลังใจไม่เปิดนะเพราะว่าเป็นวันเสาร์นะจ๊ะทีมงานก็เลยแบกท้องมากินข้าวตามปั๊มนะจ๊ะ ไม่ใช่ร้านอาหารตามปั๊มนะจ๊ะส้วมอุ้ย
อืม
นี่ดิ
พี่ริวชอบใจ
นะครับนะครับ
เคสหินซะด้วยนะนี่ไลฟ์สด
นี่คือเออนี่คือโซเชียลนะคือคือเขาเรียกว่าครอบครัวอีเต้ยอีจันมันใหญ่ขึ้นทุกวันเนาะเพราะว่า
นะที่พบเจอเคส จริง
เราอ่ะ มีผู้ติดตามอุ้ยตอนแรกมีเด็กมาขอถ่ายรูปเพราะเป็น เอฟ ซี เราก็ตื่นตกใจว่ามี เอฟ ซี เป็นเด็กด้วยเหรอวะ
ผมก็พูดอยู่นะ
เออดูพี่อยู่นะอะไรเงี้ยคือแบบเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นเป็นหลายหลายกลุ่มมากๆนั่นแหละก็เลยไม่แปลกว่าการลงข่าวไอ้ลงลงเคสของเราปุ๊บมันจะถูกแชร์ไปหา
อ่าอ่า ถูก อุ๊ยพี่สาวพี่เล็กโทรมา
ตัวเคสจริงๆ ไว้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 
แป๊บนึงนะอุ้ยดีใจจัง
เดี๋ยวเขาด่าใช่ไหม
สวัสดีครับพี่เล็ก
จ้า
เมย์ครับ
จ้าเมื่อเช้าโทรมาพี่ไปตลาด
โอ้ก็ว่าอยู่นึกว่าสับขาหลอกกันซะแล้ว
ไม่หลอกหนูทำทำไปตลาดไปซื้อของมาทำน้ำจีนน้ำยาปลาน้ำยาไก่ไว้รอ
ว้
ว้า
หนู
า
วอุ้ย
กัน
Amazing นะถ้าอย่างนั้นน่ะ
จ้า
พี่เล็กพี่เล็กเดี๋ยวเมย์
จ้า จ้าจ้า
อ่าเมย์กับน้องเต้ยเนี่ยน่าจะไปถึงประมาณประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงไม่เกินบ่ายบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ย
จ้า จ้า
นะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเมย์โทรหาพี่เล็กอีกทีแล้วแล้วเราค่อยบอกทางเข้าบ้านพี่เล็กอีกทีนะ
จ้า
พี่เล็ก
จ้า
ตอนนี้น้องสาวพี่เล็กอ่ะเขากำลังเดินทางไปโคราชเหมือนกันนะ
เหรอ
ใช่เขาใกล้ถึงแล้วด้วยมั้งเนี่ย
เหรอ เขามากันหมดเลยเหรอ
เขาไปกับแฟนเขาน่าจะเอาหลานไปให้ดูด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
จ้า
โอ้เสียงเสียงสั่นเลยเหรอ
พอแล้ว จ้า
โอเคแล้ว
ตั้งแต่เขามาตั้งแต่น้องไม่บอกจ้ะ
โอเคโอเค
อีกไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ
พามา
ใช่รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับครับ เป็นไงเสียงสั่นเลยอ่ะพี่เล็กอ่ะ
ห้าสิบสามปีมันกำลังจะเหลือสองชั่วโมงกว่าแล้วนะแต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะลูกเพจนะ
เดี๋ยวกินแบบรีบๆเลยลูกเพจไม่เป็นไร
อุ้ยเดี๋ยวติดคอใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเต้ขอลงไลฟ์สดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอมะพรแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับติดตามกันไว้ปักหมุดไว้เลยนะคะห้ามเอาโทรศัพท์ห่างตัวติดดาวกดกดติดดาวเพจอีเต้ยอีจันไว้เลยนะจ๊ะนะเอออย่าให้รู้ว่าใครมาบอกเฮ้ยไม่ได้ดูว่าอะไรเงี้ยห้ามพลาดห้ามพลาดเดี๋ยวเจอกัน